หางานให้ชาลีชาลีนิสัยดีนั่งคุยกันเมื่อกี้เอาข้าวต้มมัดให้ชาลีไปด้วย แล้วก็น้ำพริกปลาสลิดทั้งหมดที่อยู่บนหน้าจอก็ให้ชาลีให้ ให้กามินแล้วก็ให้ทีมงานหมดเกลี้ยงเลยทั้งทั้งน้ำพริกทั้งปลาสลิดแกะแล้ว ปลาสลิดทอดกรอบแกะแล้วปลาสลิดทอดเป็นตัวตัวยังไม่แกะแล้วปลาสลิดที่ยังไม่ทอดก็ให้ ให้หมดเลยแล้วก็มีผลไม้เอาไปกินกันก็ให้ข้าวต้มมัด กามินชอบกินข้าวต้มมัดด้วยผมเอาข้าวต้มมัดไปฝาก ให้หมดเกลี้ยงเลยที่เห็นแล้วมีข้าวต้มมัดมีขนมไทยซื้อไปต่างหากอีกเยอะมากอร่อยมาก ชาลีก็น่ารักนิสัยดีชาลีบอก พี่ณวัฒน์เอาเลยลุยเลยช่วยผมด้วย คนดูเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบเคเนาะ อุดหนุนด้วยนะครับ อุดหนุนด้วยครับรักกามินต้องรักบอสณวัฒน์ด้วยนะ ดูน้องน่ารักกันนิสัยดีดีอะ ตายแล้ว แล้วถูกตกมากขึ้นแล้วทำไงดีอะ เดี๋ยวต้องพาน้องไปเที่ยวภูเก็ตด้วย หาเงินให้น้องด้วยแล้วเดี๋ยวจ้างน้องใหม่ต้องหาเงินด้วยตายแล้ว ค่าตัวถูกแพงเราไม่ว่ากันนะเพราะว่า เราถูกตกไปแล้วก็จบกัน สัญญาครับถึงสองแสนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะหาคิวให้เลย ได้เมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้น ค่าตัวบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าทางเขาอาจเป็นเรื่อง อาจจะบอกยากนิดนึงแต่ว่าโอเคครับเยอะเลย <laughs> งานคู่ครับก็แน็กนะแน็กกามินเชิญทั้งคู่แล้วเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว เดี๋ยวไปฝึกพูดภาษาเกาหลีกันอายุฮเซโย อายุฮเซโย คัมซาฮามิดา อันโยฮเซโย บอสโดนตกอย่างแรงใช่ โดนตกอย่างแรง ไม่ถึงสิบครับ ลงลงไลฟ์เร็วไปเนี่ยนิดนึงผมนึกว่ามันเกินเวลาเกรงใจน้องไงเกรงใจน้อง